กับเช่นเคยในช่วงเทคนิคไอทีนะครับ พนักงาน Apple Store กลับมาห้อยป้ายประจำตัวแบบ Memoji อยากทำเป็นของตนเองบ้างทำอย่างไรสำหรับงานเปิดตัว Apple Store แห่งใหม่ที่ Apple Store Central World เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางพนักงาน Apple ได้ห้อยป้ายประจำตัวแบบ Memoji สร้างสีสันและมอบประสบการณ์ใหม่ให้ในการบริการให้บริการในช่วงสถานการณ์ปิดบังใบหน้าในช่วงโควิด-19 นี้นั่นเอง ถ้าเราอยากจะทำบ้างเป็นอย่างไร คาดว่าจากนี้ผู้ใช้บริการที่ Apple Store จะเห็นพนักงานห้อยป้ายเป็นรูป Memoji สำหรับใครที่อยากจะทำของตัวเองมาชมวิธีได้เลยนะครับ เราใช้คำสั่งลัด Apple Store Memoji Base นะครับ สามารถแตะเพื่อดาวน์โหลดได้นะครับ ในการสร้างป้ายประจำตัวขึ้นมา ดาวน์โหลดคำสั่งแล้วเก็บไว้นั่นเองคำสั่งลัดที่ดาวน์โหลดก็ถูกมาเก็บไว้ใน Library นะครับ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Note ขึ้นมา แตะ Emoji ไอคอน Emoji ในส่วนของ Memoji ให้เลือกรูปที่ต้องการ ใครยังไม่มีสติกเกอร์ Memoji ให้ไปสร้างในแอปพลิเคชันข้อความใน iMessage ก่อนนะครับ แตะค้างที่ Memoji เลือกแชร์ แตะคำสั่งลัด Apple Store Memoji Badge กรอกชื่อตนเองลงไป แตะเสร็จสิ้น เลือกไอคอนสี ไอคอนโลโก้ Apple แตะบันทึกนะครับ ภาพห้อยคอบัตรจะถูกบันทึกในแอปพลิเคชันรูปภาพหรือ Photo ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลย และนี่เป็นวิธีการทำป้ายประจำตัวด้วย Memoji ให้เหมือนกับพนักงานที่ Apple ห้อยคอลองทำกันดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงเทคนิคไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมได้ของสวัสดีครับ